จิรเมธนายรีบเข้ามาในเกมนี้เร็ว โอ้ นี่นายอยากเล่นเกมนี้ขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่าอยากเจอสาวคนนั้นกันแน่ มันไม่ใช่แบบนั้น ในนี้มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ รีบเข้ามาดูเร็ว ก็ได้ก็ได้ เอ๊ะ ควันนี่มันควันอะไรล่ะเนี่ย ฉันเองก็ไม่รู้ แต่ดูพลังชีวิตพวกเราสิ มันลดลงเรื่อยๆเลย งั้นเราออกจากเกมนี้ก่อนดีไหม ไม่ได้ ถ้าเราออกจากเกม ตัวเราจะตายไปทั้งแบบนี้แน่เลย เราต้องหนีออกจากที่นี่ แต่ว่าประตูคุก เอ้า เปิดเอาไว้นี่นะ รีบไปกันเถอะ แล้วนั่นนายจะทำอะไรนะ ปล่อยเธอไว้แบบนี้ไม่ได้ เธอจะตายในนี้ จิรเมธมีคนออฟไลน์อยู่เต็มเลย ก็ต้องปล่อยให้ไปเกิดใหม่แหละ เอ้า แล้วนี่จะทำอะไรอีกเนี่ย ก็เห็นแล้วไม่ช่วย มันยังไงยังไงอยู่นะสิ แต่นายจะช่วยทุกคนไม่ได้หรอกนะ เอาเท่าที่ได้แล้วกัน มาช่วยกันเร็ว โอเค ตรงนี้น่าจะปลอดภัย ไม่รู้จะช่วยมาทำไมเยอะแยะ ไม่ได้รู้จักกันซะหน่อย นี่พวกนายแบกฉันมาทำไมเนี่ย ก็เมื่อกี้มีแก๊สอะไรก็ไม่รู้ มันทำให้เลือดลดลงเรื่อยๆ ฉันเห็นนายและคนอื่นๆออฟไลน์กันอยู่ เลยแบกออกมาไว้ตรงนี้ แก๊สที่ทำให้เลือดลดงั้นเหรอ ต้องมีใครวางแผนแหกคุกแน่ๆ ขอบใจพวกนายมากเลยนะ พวกนายช่วยชีวิตฉันเอาไว้เลย ในเกมนี้ไม่ค่อยมีคนใจดีเท่าไหร่หรอก ยิ่งในคุกด้วย ทุกคนโปรดอยู่ในความสงบ เหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้มีนักโทษพยายามแหกคุก โดยการวางระเบิดแก๊สพิษ เพื่อสร้างความโกลาหลและหวังจะหลบหนีไป แต่สถานการณ์อันเลวร้ายได้จบลงแล้ว ขอให้นักโทษทุกคนกลับไปยังกิจกรรมของตัวเอง มีนักโทษแหกคุกจริงด้วย แล้วแบบนี้แหกสำเร็จไหมอ่ะ คงจะไม่ เพราะหากผู้คุมประกาศสถานการณ์ปกติ แสดงว่านักโทษคนนั้นถูกจับตัวหรือถูกฆ่าไปแล้ว แต่เดี๋ยวก็มีอีก เรื่องปกติของที่นี่เลย นี่นายติดคุกมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย เวลาในชีวิตจริงก็เกือบอาทิตย์แล้ว โอ้ นี่นายต้องอยู่ในคุกนี้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยเหรอเนี่ย จริงๆก็กะจะลองเล่นเกมในนี้ แล้วเสี่ยงดวงดู ถ้าชนะก็ได้อิสระ ถ้าแพ้ก็ไปเกิดใหม่ แต่ก็แอบเสียดายของที่สะสมมา ไหนจะคอนแทคของเพื่อนๆอีก ก็เลยว่าจะหาทางอื่นในการออกจากคุกนี้ดู พวกนายมีชื่อกันไหม จะได้แลกคอนแทคกันได้ ฉันชื่อโตริโนยักษ์เขียว ฉันชื่อเลืองศักดิ์ เลืองศักดิ์งั้นเหรอ แสดงว่านายเป็นคนไทยสินะ เอานายเองก็คนไทยงั้นเหรอ ใช่ ฉันชื่อพยัคฆ์สีคราม โอ้ ชื่อเท่ชะมัดเลยแฮะ ไม่เหมือนกับพวกที่เอาชื่อจริงมาตั้งในเกมออนไลน์ แล้วนี่นายติดคุกเนื่องจากข้อหาอะไร ฉันแอบเข้าไปในจุดบั๊กของเกมน่ะ จุดบั๊กงั้นเหรอ มันคืออะไร จุดบั๊กก็คือข้อผิดพลาดหรือช่องโหว่ในเกม เกมทุกเกมต้องมีกันทั้งนั้น และฉันเจอจุดบั๊กที่สามารถทำให้ฉันเข้าไปเอาไอเทมฟรีๆออกมาได้ แต่สุดท้ายก็โดนจับได้อยู่ดี เลยมาติดอยู่ที่นี่ไง ถ้านายบอกว่าทุกเกมมีจุดบั๊กงั้นในคุกนี้มันก็ต้องมีจุดบั๊กนะสิ มีสิ ฉันเจอจุดหนึ่ง ตามฉันมา นี่แหละที่ห้องขังนี้ ถ้าเราเดินชิดกำแพง แล้วขยับขึ้นลงเร็วๆแบบนี้ ตัวเราจะทะลุกำแพงแล้วติดอยู่ในบั๊กหายไปแล้ว เห็นไหม บอกแล้วว่ามันมีบั๊กจริงๆ พวกนายก็ลองทำตามสิ ทีนี้มันที่ไหนกันล่ะเนี่ย มืดตื้อๆมันก็คือส่วนที่ไม่ได้ถูกสร้างของเกมน่ะ คนที่สร้างเกมนี้ไม่ได้ใส่รายละเอียดตรงนี้เอาไว้ เพราะไม่คิดว่าจะมีใครมาตรงนี้ได้ แล้วมันจะมีพื้นที่ตรงนี้ไว้ทำไม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ที่เอาไว้เก็บของ หรือไม่ก็ NPC ที่ต้องการให้โผล่มาทันที ดูนี่สิ นี่คือผู้คุมนักโทษ เอาแล้วทำไมไม่ขยับอะไรเลยล่ะ ในส่วนนี้ NPC ขยับตัวไม่ได้หรอก อย่างที่ฉันบอกพื้นที่นี้มันไม่ใช่พื้นที่สำหรับผู้เล่น ผู้คุมที่เราเห็นจะสามารถถูกส่งไปส่วนไหนของคุกก็ได้ ตามที่ตัวเกมต้องการ เข้าใจแล้ว มันก็คือการสปอน NPC นั่นแหละ งั้นแบบนี้มันน่าจะพอมีทางออกจากคุกสิ ก็นั่นแหละ ฉันใช้เวลา 3 วันในเกม ในการหาจุดบั๊กเพื่อจะออกจากคุกนี้ แต่ก็ยังไม่เจอเลย ที่ฉันเจอคือพวกนี้ นี่มันประตูอะไรหรอ มันคือประตูของห้องควบคุมเกม สังเวียนเลือดงั้นเหรอ หนึ่งในเกมสุดโหดของที่นี่ นักโทษจะต้องต่อสู้กับนักโทษด้วยกันเอง จนกว่าจะมีใครตายไปข้างหนึ่ง คนที่ชนะจะได้รับการปล่อยตัว มีเกมต่อสู้ด้วยงั้นเหรอ แล้วก็มีห้องนี้ ห้องควบคุมเกมแฮงแมน เกมแขวนคองั้นเหรอ ใช่ ผู้เล่นจะต้องทายคำภาษาอังกฤษให้ถูก ถ้านายตอบถูก นายจะถูกปล่อยตัว แต่ถ้าตอบผิดก็ถูกแขวนคอสินะ แบบนั้นเลย เกมในคุกนี้ ส่วนใหญ่เมื่อเลือกเล่นแล้ว ยังไงก็จะได้ออกจากคุก แค่ว่าได้ออกตามปกติ หรือไปเริ่มจุดเกิดใหม่ แล้วนี่ฉันเพิ่งเจอเลย ห้องควบคุม เอาไว้ทำอะไรหรอ เราสามารถออกคำสั่งผู้คุมทุกคนจากห้องนี้ได้ ควบคุมได้หมดเลยงั้นเหรอ จริงๆแล้วฉันเคยลองแค่ครั้งสองครั้งเอง กลัวถูกจับได้น่ะ ถ้านายสั่งการผู้คุมได้ งั้นนายก็ออกจากที่นี่ได้นะสิ ฉันก็คิดเอาไว้แบบนั้น แต่อยากวางแผนอีกหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดพลาดขึ้นมา แล้วผู้สร้างเกมรู้ว่ามีจุดบั๊กตรงนี้ ฉันคงเข้ามาอีกไม่ได้แน่ พวกนายจะแหกคุกไปกับฉันไหมล่ะ คือว่าเราก็มีแผนของเรา แต่ต้องรอให้เธอออนไลน์ก่อน งั้นขอให้พวกนายโชคดี หนีสำเร็จ เกือบลืมเลย เมื่อกี้ตอนนายดมแก๊สพิษนั่น เลือดพวกนายน่าจะลด เอานี่ไป ขนมปัง มันฟื้นฟูพลังชีวิตพวกนายได้ ขอบใจมาก แล้วเราจะเอายังไงกันต่อ
เราจะแหกคุกกัน
เอานี่เธอออนไลน์ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็ตั้งแต่ที่นายเริ่มแบกฉันเลย
โธ่แล้วทำไมไม่บอก ปล่อยให้ฉันแบกเธอซะต้องนาน
ฉันแกล้งว่าตัวเองออฟไลน์ เพื่อลองใจว่าพวกนายไว้ใจได้หรือเปล่า ถ้าพวกนายเป็นคนไม่ดีคงจะทิ้งฉันไปแล้ว
จีระเมศตั้งแต่เราเข้าเกมมา ฉันพูดอะไรทะลึ่งทะลึ่งไปหรือเปล่า
เอาล่ะ แผนเป็นแบบนี้ เราจะแอบปลอมตัวเป็นผู้คุมของคุก แล้วเดินเนียนๆออกจากคุกนี้ สิ่งที่เราต้องทำคือมีบลูเบอร์รี่3ลูก ผ้าขาว2ผืน และอย่างสุดท้ายยากที่สุดตรงตาผู้คุม พวกนาย2คนแยกไปหาบลูเบอร์รี่กับผ้าขาวมาแล้วกัน อีกครึ่งชั่วโมงเจอกันที่นี่
เดี๋ยวสิ แล้วพวกฉันจะหาสองอย่างนั้นจากไหน
ลองดูที่ห้องเก็บอาหาร ส่วนผ้าขาวก็ดูที่ห้องซักผ้า
ห้องเก็บอาหารงั้นเหรอ ที่นี่ละมั้ง ขอโทษนะ ฉันขอบลูเบอร์รี่สัก3ลูกแล้วกัน เฮ้ย ถ้าอยากจะได้อาหารนอกเวลา แกต้องเล่นไพ่บวกลบกับฉันก่อน เออ แล้วมันเล่นยังไงล่ะ ง่ายๆ ผู้เล่นจะได้ไพ่ตัวเลข3ใบ และได้ไพ่เครื่องหมาย2ใบ ถ้าหากผู้เล่นสามารถรวบรวมจำนวนไพ่ในมือให้ใกล้เคียง 20 หรือ 1 จะถือว่าชนะ โอ้ ก็ไม่น่ายาก งั้นฉันเล่น ถ้าแกจะเล่น แกต้องมีอาหารมาพนันด้วย แกมีหรือเปล่า เออ จริงสิ ฉันมีขนมปัง ไม่เห็นจะมีผ้าสีขาวแถวนี้เลย มันไปซ่อนอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย นี่แกน่ะ มาทำอะไรแถวนี้ คือว่าฉันแค่จะมาหาผ้าขาวนะ จะเอาผ้าขาวไว้ห่อศพแกอย่างนั้นเหรอ แถวนี้น่ะไม่ใช่ว่าใครจะมาเดินเล่นก็ได้นะ เข้าใจแล้ว ฉันจะรีบออกไปเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยว พอดีว่าฉันกำลังหาทางออกจากคุกนี้อยู่พอดี เลยอยากจะเล่นเกมสังเวียนเลือดน่ะ แกมาเป็นคู่ชกให้กับฉันได้ไหม ดูท่าทางแกจะเป็นมือใหม่ คงไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องมีชีวิตหรอกมั้ง มาเล่นกับฉัน แล้วตายไปซะ ฉันจะได้เป็นอิสระ ฉันจะไม่แข่งกับนาย งั้นฉันจะกระทืบแกให้เจียนตาย แล้วพาแกไปเล่นเกมกับฉัน เชิญเลยพ่อยักษ์เขียว หวังว่าจะพอบวกเลขเป็นอยู่บ้างนะ ได้9เครื่องหมายบวก 7 เครื่องหมายลบ แล้วก็หมายเลข1ถ้าว่าเราบวกลบกันตามนี้ ก็จะได้เลข15 เลขกลางๆ จะพอมีวิธีที่ทำให้ใกล้หมายเลข20 หรือหมายเลข1มากกว่านี้ไหม ถ้าเราเอา9บวกกับ1ก็จะได้10 แล้วเอามาลบ7ก็จะได้3 นี่ไง แบบนี้แหละใกล้เคียงเลข1ที่สุด ของฉันได้3แต้ม เก่งเหมือนกันนี่ แต่ว่าไพ่ของฉันน่ะ คือ 2 1 -1 21 -1 ก็ได้20ฉันชนะว่ะ สามารถเอาเลข2ตัวมาทำเป็นเลข2หลักได้ด้วยเหรอ ช่วยไม่ได้นะ แกฟังกติกาไม่ครบเอง แพ้แล้วก็ออกไปซะ โถ่เอ้ย หวังว่าเรืองศักดิ์จะยังไม่ได้กินขนมปังไปนะ นี่แกเป็นใครกันเนี่ย ทำไมถึงทำคอมโบได้โหดขนาดนั้น เอาละ บอกฉันหน่อย จะหาผ้าสีขาว2ผืนได้จากไหน เอาของฉันไปเลยก็ได้ เอ้ย เรืองศักดิ์เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่มีอะไร ฉันได้ผ้าขาวมาแล้ว นายได้บลูเบอร์รี่มาหรือยัง ยังเลย ฉันต้องใช้ขนมปังจากนายนะ หวังว่านายจะยังไม่ได้กินมันนะ กลับมาอีกแล้วเหรอพ่อยักษ์เขียว รอบนี้ฉันมีขนมปังมาอีกก้อน งั้นก็มาเลย 3 บวก 1 ลบ 6 รอบนี้ไพ่ไม่ค่อยดีเลยแฮะ 3 บวกกับ 6 ก็จะได้ 9 ลบ 1 เหลือ 8 ไม่ได้ เลขเยอะเกินไป จริงสิ ถ้าเราเอา 13 บวกกับ 6 ก็จะได้เท่ากับ 19 นี่แหละ ดีที่สุดแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คิดเลขไปก็ปวดหัว รีบไปกันเถอะ
พวกนายได้ของมาครบไหม
ได้มาครบแล้ว
เอาล่ะ ทีนี้พวกนายก็เอาบลูเบอร์รี่มาย้อมเสื้อของพวกเรา แล้วเอาผ้าขาวมาทำเป็นหน้ากาก เรียบร้อย ทีนี้เราก็เป็นผู้คุมแล้ว
ถึงว่าทำไมใช้ผ้าแค่2ผืน เพราะเรื่องซักหน้าเหมือนผู้คุมอยู่แล้ว
เดินตามฉันมาแบบเนียนๆนะ แค่ผ่านประตูนี้ไปก็สบายแล้ว ฉันมีบัตรเจ้าหน้าที่ ขอผ่านประตูหน่อย
ได้เลย ประกาศ ประกาศ มีนักโทษ3คน พยายามปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ ย้ำ มีนักโทษ3คน พยายามปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคน ปิดล้อมประตูเอาไว้ โดนจับได้แล้วไง
งั้นพวกเราขอไปตรวจสอบก่อนนะ ว่าใครแอบปลอมตัวมา
เดี๋ยวเดี๋ยว ฉันขอตรวจสอบพวกเธอก่อน เพราะว่าอยู่กัน3คนพอดี เผื่อว่าพวกเธอเป็นนักโทษที่ปลอมตัวมา
งั้นก็นี่เลย วิ่งพวกเราวิ่ง
จะเอายังไงดีละเนี่ย แผนแตกซะแล้ว
ยังมีแผนสอง แต่อันนี้อันตราย
นี่เธอจะทำอะไรเนี่ย แล้วเอาถังแก๊สมาทำไม
เกาะเอาไว้แน่นๆ
โห แบบนี้เลยเหรอ แผนนี้ฉันชอบนะ
ทีนี้ก็ดื่มนี่เข้าไป
ไอ้นี่มันคืออะไร
เร็วๆเข้าไม่มีเวลาแล้ว
อืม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  อืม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  อืมอืม นักโทษทั้ง3คนหยุดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเราจะยิงพวกคุณ สวัสดีครับทุกคน ผมพยัคฆ์สีคราม ขอเปิดฟอร์แดนให้กระจายกันไปเลย ไปเลยเลืองศักดิ์ไว้เจอกันใหม่ นี่เธอไปเอาร่มชูชีพมาจากไหนเนี่ย
จำได้ไหมที่ฉันบอกว่าการแหกคุกมันสามารถทำเงินได้ด้วย ตอนที่ฉันแอบไปขโมยบัตรเจ้าหน้าที่ ฉันก็เลยแอบเข้าไปในห้องเก็บของของนักโทษ แล้วเอาของมีค่าทั้งหมดออกมา
สุดยอดไปเลย นี่เราหนีออกจากคุกได้แล้วใช่ไหม
ยังหรอก ตำรวจจะตามล่าตัวพวกเรา ต้องรีบหาที่กบดานกันก่อน
แล้วนั่นตัวอะไรบินมาโน่นแล้ว นี่มันไดโนเสาร์นี่นะ นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย โปรดติดตามตอนต่อไป การ์ตูนตอนใหม่ๆจะมาทุกวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็นกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ